Expand Your Boundary คือคอนเซปต์บูธในครั้งนี้ ซึ่งมีที่มาในการออกแบบจากแบรนด์ Suzuki มีรถที่หลากหลายรุ่นที่สามารถตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าในแต่ละกลุ่มได้อย่างครบถ้วน และคุ้มค่าทั้งเรื่องราคาและคุณภาพ สำหรับไฮไลท์รถยนต์ที่นำมาให้ชมในครั้งนี้คือ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น Multi Dynamic Crossover ขนาด เจ็ด ที่นั่ง สีทูโทนใหม่ ด้วยแพลตฟอร์ม Heartect เทคโนโลยีอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Suzuki มีความโดดเด่นในเรื่องของคุณภาพและสมรรถนะในการใช้งาน รวมถึงความคุ้มค่าราคาที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคในยุคปัจจุบัน และไฮไลท์อีกรุ่นหนึ่งคือ Suzuki Carry เรานำมาดัดแปลงเป็นรถบ้านมอเตอร์โฮม ซึ่งในปัจจุบันตลาดรถบ้านในประเทศไทยเติบโตอย่างต่อเนื่อง จากสถานการณ์โควิดหลายครอบครัวเลือกที่จะทำรถบ้านมอเตอร์โฮมเพื่อออกเดินทางไปเที่ยวกันเอง แต่ยังสามารถทำงานนอกสถานที่จากที่ไหนก็ได้ Work from anywhere และในขณะเดียวกัน ผู้บริโภคมีการปรับตัวเริ่มทำธุรกิจฟู้ดทรัคมากขึ้น หลายคนจึงเลือกทำฟู้ดทรัคผนวกกับรถบ้านไปในตัว และนอกจากนั้นเรายังมี Suzuki Swift Suzuki Ciaz Suzuki Celerio และ Suzuki Ertiga ซึ่ง Suzuki นำรถมาร่วมแสดงในงานครบทุกรุ่นครับ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายขายรวมของ Suzuki ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมจำนวน สามหมื่น คัน ในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสอง นี้ Suzuki ตั้งเป้ายอดจองภายในงานไว้ที่ สองพันสี่ร้อย คันครับ Suzuki จัดแคมเปญพิเศษชื่อว่าแคมเปญ Suzuki Super Surprise Deal มอบให้ลูกค้าที่จองและรับรถยนต์ Suzuki ทุกท่าน โดยสามารถเลือกรับข้อเสนอพิเศษยกตัวอย่างเช่น รถ Swift ขับฟรี หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน หรือโปรแกรมช่วยผ่อนค่างวด สิบ เดือน เดือนละ สี่พัน บาท รับบัตรเติมน้ำมันมูลค่า สามพัน บาท รวมไปถึงรถ Suzuki รุ่นอื่นๆ เลือกรับส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่งมูลค่าสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาท หรือดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สี่สิบแปด เดือน อีโคคาร์ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฟรีประกันชั้น หนึ่ง ปีแรก บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ระยะเวลา สาม ปี ลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดแคมเปญพิเศษของรถแต่ละรุ่นได้ที่บูธรถยนต์ซูซูกิหรือที่โชว์รูมซูซูกิทั่วประเทศครับ